แนวคุบก็บ่มี
ไปพี่น้อง ออกล่า
ไปเอาเฟืองอยู่อ่าน
ออกล่าหาเยืองเขียด
สบายดีเด้อพี่น้องจ้าพากันมาหาเยืองเขียดอลิสนอนจังได้มาไหม อีเกิ้งโอ้ยงามไปเลย อีเกิ้ง
ปากอย่าปากพันใส่สิคุบ เฮ็ดพันใส่เฮ็ด
เงินอย่าไปก่อนเขียดทีนี้มาเร็วมาเร็ว
ได้บ่ได้บ่
มากับพรชัย
เฮ็ด
ได้อยู่บ่
มันคือตัวน้อย เขียด
ใส่
มันตัวน้อย
ตัวน้อยเนาะเอาโลด มากับพันชัยพี่น้องสามคนชวนกันมา โอ้ย
ผู้หนึ่งที่กูผู้หนึ่งแรดนะ
เงิน อย่าเฮ็ด เขาออกมาทางนาพี่น้องมื้อนี้มื้อว่านนี่เงี้ยงชาวบ้านบ่มี
บ่ค่อยหลาย โอ้ยน้ำยังเต็มไหเต็มคันอยู่เนาะ พี่น้องสิมานบ่พี่น้องเนาะรอลุ้น
มากับพรชัย
โอ้เขียดตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดอุ้ย เรียบร้อยอยู่ที่ได้อะ มันหล่นแล้ว
โอ้ตัวบักใหญ่
บ่เห็นดอก
โอ้
โอ้ เขียดอีโมตาโป มากับบ่าวพรชัย อ่ะสบายดีดู
ไปคนหากินมา
บ่มีหมู่มามื้อไปมื้อใดไปแต่ซองเถา ย่านได้ไปสองคนนะเฮ้ย เจ้าอยากย่างลงทางห้องเมื่อคืนข่อยโอ้ไปไปไปว่ะ มันโตบ่ใหญ่เนาะ มันแห่ค่ะเขียดลายทางนาเฮานะ กบเขียดลาย ถ้ามันอยากแห่ มื้อนี้ไผมือมาบมือมาบอยู่ จักไผไผ มื้อที่สองของการหากินหามาเมื่อคืนปิ้งกินบ่แล้ว มื้ออื่นมาสิขอ มักทั่วปีมันจะมาต่ำอยู่ ป้าตัวใหญ่แท้
อือหือ
ป้า อุ้ย ใช้ปิ้นหนามาพี่ ปิ้นกันนะมันมา เออนี่ละจับเขียดอย่างนี้เลยค่ะ ตัวใหญ่เขียดมันมัน
ตัวนี้ใหญ่แฮง
เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง สเราสิลงมากินข้าวอยู่ทุ่งนายามแลง ให้บ่าวอ้อยเกือบหมู่แต่3 โมง กินข้าวแต่4-5 โมงจังซี่เฮ้ยเนาะ เพราะว่าเราได้ตั้งมาใหม่ จะเอาอลิสลงมานำ บรรยากาศมันได้ ปิ้งเขียดกินกับตำถั่ว โอ้ยน้ำเต็ม ให้กว่ายามมันฝนตกใหม่มึงนี่ อีเกื้องเดือนแจ้งแจ้ง จะเหมือนคักเนาะปีนี้น้ำเต็มให้นะ
โอ้ยน่าสน
น้ำอีกแล้ว เซียนอย่างนี้เซียนอ้อยบ่แม่นเซียนหลัง วันนี้เรามากับเซียนอ้อยนะฮะ ดีเจไซ แล้วก็มีเงิน โอ้ว้าวว้าว ตัวใหญ่แท้พี่น้อง
นี่เลย
มาเด้อมาเยืองเขียดเด้อ
คนหากินหมาน
ผู้ใดคิดฮอดบ้านแน่พี่น้องเห็นคลิปนี้เนาะ มันบังต่อเพื่องบังคันนาเหือนบ่ค่อยเห็นตาม ใช่เขาคือบ่เห็น
นี่เนี่ยโฮโคมคนนี้นี่มาเบิ่งทางนี้ นี่งูเขาแดง
โอ้ก็บ่ได้เห็นได้ เห็นบ่งู เหลื่อม
นะนี่
ไม่ใช่เขียดนะ
นี่นะในหัวโคม
ก็บ่เห็น
นี่ นี่นี่นี่หูอยู่นี่
ทุกคนเห็นไหม เขียดอย่าเยื่องใช้ทำ นี่นี่ เขียดมันสิกดจอดที่นั่นนี่ มันว่าหาบ่เห็นมันฟางตัวโอ้ไปเลย โอ้ยไปอีกเลย มาหอดโต้งเฮาเลย เขียดมันคือบ่อยากมีว่ะมันนี่ ป่ายังลงบ่นำอะไรทันทน ห้อยมายอแล้ว ป้าอ้อย กุ้งใหญ่ลง อ้าห้อยกุ้งตัวค่อยปล่อยนะอ้อย ค่อยลองซื้อมาปล่อยซองทง ว้า เฮ้ย โตใหญ่นี่กุ้งแม่น้ำ
อ๋อกุ้งข่อย
อ้าปีหน้าสิปล่อยหลายๆพี่น้อง มันออกแต่น้องแล้ว กุ้งแม่น้ำก็ นี่ โอ้ ปีหน้าสิปล่อยหลายๆ
เจ็ดนอนใจ นึ่งนะครับ
อุ้ย
เขาซื้อมาปล่อยสองทงเลยเนาะ
เออ ข้อยซื้อมาปล่อยสองถุงพี่น้อง ว่ามันสิติด เออ มันสิยังบ่วะ มันสิใหญ่บ่ ลองเบิ่ง
ปลาข่อพร้อม เมือกุ้งเขานะ
มีชื่อไว้บ่
โอ้ย ไผสิปล่อยกุ้ง เขาปล่อยแต่ปลา
บ่ ครั้งแรกมึงปีหน้าปล่อย ร้านนี้ปล่อยใช่นี่นี่
ลงโต่งบ่ เบิ่งแหน่พี่น้อง 100 ปีพันปี
อุ้ย ปลาดุก
กุ้งลงโต่ง
เฮ้ย ปลาดุก
เจ้าเห็นบ่พรชัย กุ้งลงโต่ง
ปลา กุ้งแม่น้ำมันโตใหญ่แฮงอีหลี
ปีหน้าสิปล่อยปลาหมึก
ว้าย ว้าว
โอ้ ปลาดุกกระตุกใหญ่เลยเฮ้ย
โอ้โห
เอาตักเอาไหม เอาเนื้อตักเอาปลาดุก ปลาซิวนะ
เบิ่ง
ฮะ กุ้งเฮาตัวใหญ่แฮงเนาะ
เข้ามาทางในพี่ กอไว้ นั่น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  กอไว้นะฮะนะค่ะ โอ้ย ข้อยดีใจแฮง ดีได้ยังมาสองโต่ง น้ำไหลเนาะ เบิ่งน้ำก็ไหลลงซ้ำนะ
ครั้งแรกกุ้งลงโต่ง
เนาะ
ร้อยวันพันปี
แต่เก่ามันคือบ่ลง อ๋อ ยามฝนก็บ่เห็นมันลงจักโตแม่ ป๊าด ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกนาเด้อเนี่ย
ออกมาแต่หนอง
อย่าเอา โอ้ย เฮ้ย มันก็เปื่อยไปแล้ว เปื่อยเมื่อทางยังเขียด จับเอา
ลูกนี่
ปิ้นหน้ามัน จับออกนี่เป็นหยัง ผ้าอัดมันนะ ผู้เจ้าก็ได้ ยู่ก้นมันนำติ จับเอา เขียดก็ลงพวกเขียด ป๋าน้อยบ่เอาดอก มันสิเปื่อย มันเขาเจ้ามายามมื้อเช้า ป๋า อาจับมึงด้วย ป๊าด พรชัย ซื้อกุ้งแม่ เออ ลงตัวเดียว
จักมันได้รอดจักโตแล้วสองถุง
จัก
หลายโต
เห็นแล้วตัวหนึ่ง เอามาปล่อยก็โตบ่ใหญ่เลยเนาะ ซอบ่ได้ปล่อยดอก ให้พ่อน้องเมยมาปล่อยก็ดีกว่า ซื้อมาปาไว้ อุ๊ย
โอ้โห
ข่อยบ่ได้ตั้งใจ โอ้ย กล้ามมันหลุด โอ้ยเอามาเลี้ยงใส่ออกซี่ไว้พองามรุดแล้ว โอ้ย
จับง่ามมันบ่
อือ คอยสิเอามาปล่อยใส่ออกซี่ไว้ไหม ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออปีนี้สุดยอด กุ้งใหญ่ลง
โลหนึ่งก็ยันชิปกว่าโตเนาะเออ
แม่นทุ่งนี่แหละ
หอดเช้าอยู่บ่ใส่พี่น้อง บัวเขาเจ้าขายกันโลเท่าใด โอ้
ของแท้
อันนี้เป็นปีทดลองเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อหลายถุงดอก ปีหน้าจังซื้อหลาย
บ่ ปีหน้าเอาไปปล่อยน้ำนองโบกีอยู่เทียงเทิงเนาะเอ้ยมันจะเอาง่ายเนาะ โดดใส่เลยใส่โดดใส่ โดดใส่อะไร โอ้ย น้องขอยกระได มัน
หน้าคือเขียด
ให้มันได้จะขีบหนึ่งเด้อเด้อกลุ่มปะ ไม่ใช่ เอามาให้แม่ เงิน ว้าว มีเงินได้เขียดให้มาให้แน่ เงินจำให้แม่แน่ ป้ามีเงินเก่งอะไร ได้เขียด นางเก่งอะไรเฮ้ย กะลิละ โอ้ คันเขาถ่ายเปิดแฟลชแล้วมันบ่แจ้ง โอ้คือตัวใหญ่เท่าวะ
เป็นยังไงน้ำมัน
หืม มัน ใช้เขียด โอ้เขียดน้อยบ่เอาลูกเอาตัวใหญ่เงินกับมานอยู่เด้ ตัวที่สองของนางตัวน้อย ไปหาไหม เก่งนะลูก
เรื่องหนักคนนี้ละ
น้ำไหล เลาะเมื่อแล้ว มันบ่เห็นเขียด มันคล้ายๆคือคนผ่าไงมันนะ ตัวใหญ่แท้วะ
คนหมานเนาะ
ไป มานอีกแล้วจ้า บ่เห็นเขียดตัวมันหมูบเนาะ
เขียดเดิน
ใช่ ให้เบิ่งผมหน่อย ใช่
นี่นะเดินโดดครับ
ตัวอีน้อยนะ มาพรใส่ได้เออ ไงอยู่ โอ้ยกูควายตู้ นั่งกูสู้นะบ่นอนบ่ มาไว้เบิ่งหมู เนาะกะหอดเที่ยง มาเบิ่งดูเขียดเฮานะ เกือบ 10 โมงเลยตอน เฮาออกมาจน 8 โมงกว่า
ไม่ปี บ่ได้ครบเนาะ
อู้ได้อยู่หีบหนึ่ง แต่ว่าหามานกุ้งใหญ่พี่น้อง เอียบเอียบ อยู่หีบหนึ่งเขียดมันคือบ่ค่อยอยากออกแล้วมันนี้เนาะ มื้อหน้าไปใหม่
ต้องฮ้อน
อากาศร้อนจังมาเนาะ
ๆเดินหอนมาแล้ว
นี่ชื่อเมื่อเลยพูดมาหาเหล็กข่อย หอมบ่ได้จักโต เงิน เก่งขนาด ได้เขียดตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิเมื่อเลยเนาะยังบ่ได้อาบน้ำก่อนนะอาลิตรับแล้วก็ออกมา คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพาไปหายังเขียด ไปแล้วเนาะสบายดี
สบายดี